สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุกุลด้วยจ้า มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่อากาศเริ่มดี แดดออกเนาะจ้ะเนาะเฮากับได้โอกาสเลยจากเขาป่าจ้ะแหย่ไข่มดแดงคือเก่าจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะปูนสละหังมัน แนวหาบ่พอเลย อยู่สูงหลายจ้ะพี่น้อง ปลายจิกเอาโลดโอ้ยกระโพดกระโพดสูงหลายสองห้างเฮ็ดโอนตนอยู่จ้ะพี่น้องกำลังจับใหม่ แต่ว่ากะมาเบิ่งกันโอ้ไข่บ่นอไข่บ่ถ้ากินไข่ไข่อยู่จ้ะทุกคนจ้ะเพราะว่ามันได้น้ำได้ฝน มันก็ไข่ขึ้นเต็มที่เลยจ้ะตอนนี้จ้ะนี่จ้ะเดี๋ยวพี่หนูสิพาไปเบิ่งอันเทแล้วนะจ้ะเนาะเทไว้แล้วน้อยนึงจ้ะพี่น้องจ้ะอันเทไว้ไข่สุกเต็มที่ไข่งาม แต่ว่าหันบ่หลายปานใดจ้ะในห้างเดียวจ้ะทุกคนจ้ะประมาณเกือบฉีดนึงจ้ะค่อยๆแย่ไปจ้ะพี่น้องนี่แหละจ้ะหาอยู่หากินนะจ้ะน้องสาวพี่หนูสู่อีหลีเด้คุณคุณโอ้โอ้โอ้ย่อยหยาดหยาดอยู่โอ้โอ้โอ้สู่ฮักอีหลีโอ้ฮะอืมมันเอายากจ้ะทุกคนมันมันปลายย่อนจ้ะพี่น้อง
ของกินได้
โอ้เสียงไฟ
อ
เอ้
ื
ย
ม
พออีเมียพอเอ๊ะ
เรียกตะเลิดไง
เสลือดไปใส่เดี๋ยวนี้
เสีย
เฮ้ยจะมันโผดมันโพโผดไข่โผดไข่บ่ได้เลี้ยงไว้เด้อพี่น้องธรรมชาติเด้อจ้ามึงแน่เฮ้ยโผดโพบุงโมปอือบักแตงอืมโผดโพโผดโพ
อืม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 กัดปากคน
เอ้ยเอาพวกก็เอาไข่กินเนาะไข่ฝากหรือว่าไข่อิหยังไหลลุๆเลย
ไอ้ใหญ่ก็มี
ไข่บ้านตรงดี
เยอะไอ้เด็กน้อย
เจ้าของก็สิฮอดอยู่หรอวะ
ใส่ห้างใดเธอกิน
นู่นข้างฟ้าพุ่นก็เห็นสิ
บัวบ่เห็นละแงนบ่ถึงฟ้าละ
ต้นเลียง
ขายอยู่แต่บ้านตรงดีว่ะ
ตกลงดินจากจาก เออ เป็นสินเป็นสายลงอยู่ เนี่ย
เอาผลดีกว่า
เนี่ยว่าเอาสิ
เอาเทก่อน
จ้าทุกคน เป้าหมาย ถืออาวุธ ยางน้องกลกันจ้ะพี่น้องคุณ ยางไปเป้าหมายไกลๆคุณจะไปอีกไกลเติบจ้าทุกคนจ้า นะคะนี่แหละสภาพ หาไข่มดแดง เบิ่ง ไปมาเนี่ย พี่หนูก็สิไปน้ำหนองคือกันแหละจ้าทุกคน นะคะ ไป ไปหาต่อจ้าทุกคนจ้าเข้าไปแล้วย่างย่างซ่าจ้า มาลุ้นนำกันจ้าพี่น้อง ว่าสิหน่อยสิหลายซ้ำใดจ้า อาจจะบ่ได้ทายให้ทุกช็อตดอกจ้าเพราะว่ามันกลัวที่นี่มันใส่เวลาเนาะจ้ามืดมือยังทำ ปื๊ดปันมีหอนหั่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยเฮียออกกระถาดกับปะนั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ตรงนี้จ้ะไข่ อืม อืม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 เฮ้ย
ข้าวล่ะ
เดี๋ยวเบิ่งเลยพี่น้องนี่ เบิ่งมันอยู่มันอยู่จังเสียเบิ่ง โอเคเบิ่ง เบิ่ง เฮ้ย ปวดซะ โอเคจ้ะพี่น้องได้ชมพ่อหอมปากหอมคอพี่หนูขอใส่แป้งฟัดก่อนจ้ะสิได้ท่านหมูจ้ะหมูเขาสิไปนี่จากแล้วจ้าไปเบิ่งห้างมดแดงพี่น้องเอ้ย อันตะเวนกับทำคอย
ใส่กีบขัง
มดแดงกับไข่ไข่
ใส่กีบขัง
ตำตำจังสี่กับไข่พี่น้องแล้วเบิ่งเอา เอา เออเออเอาเฮียเฮีย
ใส่กีบขังเลย บ่บ่บ่ไปก่อน
เอ อ
ไปมาเอา
พุ่นเอาต้นนั้นอันนั้นเต็มต้นน้ำหยาบอยู่ จ้าทุกคนจ้าเบิ่งผลงานจ้า เต็มถังปอรอจ้าน้องสาวบอกว่าเต็มถังนี่สามโลครึ่งจ้าพี่น้อง ไปบ้านจ้าทุกคนบาทเนี่ยบ่มีถังใส่แล้วจ้า ไปไปสรุปผลงานกันอยู่บ้านเนาะตอนฮอนแล้วจ้าพี่น้องจ้าเบิ่งจ้าพี่น้องจ้า แล้วเบิ่งแล้วเบิ่งสวดถาดจุ่มกลุ่ม เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย มาโผดมาโพบักม่วงบักแตงแท้จ้า ได้หลายคักอีหลีมื้อนี้สามโลกว่าจ้าทุกคนจ้า เป็นวันแรกที่ได้เยอะต่อไปจะได้เยอะแบบนี้ทุกๆวันนะคะพี่น้องขา นะคะนี่ค่ะ คลิปก็บ่ค่อยได้ถ่ายดอกต้องขอโทษหลายๆนะมันเมื่อยมันยาก แล่นลบหน้าลบหลังอยู่จ้ะพี่น้องนะคะ ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิป เป็นหยังคือบ่ถ่ายคลิปยาวๆมันถ่ายบ่ได้ดอกจ้ามัน
อืม
ผู้เล็งก็เล็งผู้เล็งก็เอามาเอามาเตรียมเอากระด้งเอาหยังไปไอเอาถาดไปรอเทน่ะจ้าทุกคนจ้า มันก็เลยบ่ได้ มีเวลาได้เฮ็ดคลิปหลายต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้าพี่น้องนะคะ ไปไปเนี่ย เอาไปส่ง โอเค ข้าวเหนียวกับพวกข้าวเหนียว
พูดคำนวณเหนียวอาม่าทำไม
Acht Kilo.
อันอัน andere andere nicht green what ich kaufen.
Nein, das war ja ganz schön gewesen.
เออเอาโอเคโอเค ich kaufen free.
เอาไป เป็ดกิน
อืมจ้าทุกคนจ้าลากันไปก่อนนะจ๊ะเนาะมื้อนี้พ้อกันในคลิปถัดไปเด้อจ้าพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆจ้าบ๊ายบายจ้า